ครับสวัสดีครับช่างแมวครับต่อจากนี้แล้วครับ ที่ปอจะต่อปั๊มเจ็ตสวนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ดึงท่อเดิมขึ้นมาแล้วก็ต่อประมาณนี้ จะมีฟุตวาล์วเดิมอยู่ ฟุตวาล์วเดิมก็ 1 นิ้วนะครับ ฟุตวาล์วหรือหัวกะโหลกนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสต้องเรื่องสแตนเลส จังดีหน่อย ท่อที่เจาะก็5 นิ้วนะครับ ยืนยันนะ PVC 5 นิ้วนะครับ ที่เจาะน้ำบาดาลไว้นะครับ ตัวนี้ก็นับไป1เส้นนะครับ4 เมตร ผ่านตัว ไล่อากาศฟิชเชอร์น้ำกลับน้ำย้อนกลับนะครับ ตัวนี้ก็นิ้ว2อันนี้นิ้ว1 นิ้วนะครับ ก็นี่เส้นที่2เส้นที่2ตรงนี้2เส้นที่3 3นะครับ เส้นที่4นะครับ เส้นที่5นะครับ5นะครับ แล้วก็เส้นที่6นะครับ4 6 4 6 24นะครับ24 เมตร แล้วก็ใส่ข้องอ90ฮะ1 นิ้วแล้วก็นิ้ว2นะครับตัวนี้ ก็24 เมตร ตรงนี้24นะก็จะรวมกับตรงนู้นอีก ตรงนี้ใส่ตรง ถึงปลายท่อนะครับ ท่อน้ำบาดาล แล้วก็จะมีบวกอีก4 เมตรอีก ก็จะมีบวกท่อนี้นะครับ ท่อนี้อีกจุดหนึ่ง ทีนี้ท่อเดิม ปั๊มยังไม่ได้ตัดนะครับท่อเดิมนี้ นิ้วแล้วก็นี้ นิ้ว2นี่บวกอีก4แล้วก็นั่นอีก2 เมตรประมาณ2 เมตร ก็รวมแล้วก็30 เมตรพอดีนะครับ โอเคก็ตรงนี้นะครับ นี่ใส่ข้องอให้มาเกาะตรงนี้ไว้ก่อน ท่อ5 นิ้วไว้ก่อนนะครับ หน้างานจริงนะครับ ลกหน่อย สวนยังไม่ได้ไถ ลองงบจะไถหรือให้วัวกินตรงนี้นะครับ ไถยาคา นั่นแหละครับ งานจริงประมาณนี้นะครับ ติดต่อ รอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ เพราะว่าจะใช้กับมอเตอร์ Universal แต่ถ้ามอเตอร์ไฟบ้านมันไม่มีปัญหาหรอกครับ ตัวนี้มาก็ test ดู ส่วนกาวที่ใช้ก็ เป็นกาวท่อน้ำไทยนะครับ โอเคจะไปเลื่อยตัด ก็มีจับปงจับแป๊บจับตรงนั้นขันท่อ อุปกรณ์อื่นค่อยว่ากันอีกที มีอะไรอีก ก็รอกาวแห้งแล้วครับแล้วก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มหน่อย เมื่อกี้ลืมคิดตรงต่อเข้าปั๊มนะครับ ก็จะมีขาดอยู่ ตัวนั้น1 นิ้วก็น่าใช้ตัวเดิมได้อยู่ ก็จะขาดต่อตรง เกลียวนอก PVC นิ้วสองหุ่นตัวหนึ่ง ใส่กับปั๊ม โอเค ตอนนี้ก็ ตอนยกลงคนเดียว ก็จะง่ายอยู่มั้ง น่าจะพอได้อยู่แต่ว่า ถ้าตอนดึงขึ้นต้อง2 คนนะครับตอนดึงขึ้น 2-3 คนเพราะมันมีน้ำ ตอนนี้จะมาเทน้ำออกแล้วมันก็จะดึงง่าย เดี๋ยวจะลองหย่อนลงก่อนนะครับ หย่อนลองดูกัน แล้วค่อยไปซื้ออุปกรณ์แล้วกัน โอเคมาหย่อนนิดนึงฮะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็หย่อนท่อลงไปเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือต่อท่อ ไปที่ตัวปั๊ม ทีนี้ก็ผูกสายไฟ ผูกท่อไว้นะครับกันท่อหลุดไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวต่อตรงท่อเส้นนี้ไว้ก่อน นิ้ว ให้นิ้ว2นี่ครับไว้ก่อน กันท่อหลุดนะครับ ต่อทากาวไว้ก่อนเส้นหนึ่งกัน กันเหนียวนะครับ โอเค แล้วค่อยไปต่อตรงปั๊มอีกทีนะครับ เอาละครับ โอเคอุปกรณ์ยังขาดอยู่นะครับเดี๋ยวต้องไปซื้ออุปกรณ์ใหม่ โอเคติดตามตอนต่อไปครับยังไงก็ช่วยตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมผลงาน จากหน้างานจริงนะครับ